บางครั้งการพักไม่ใช่แค่การหยุดเดิน แต่คือการเดินเข้าหาความสงบให้ช้าลง เพื่อกลับมาอยู่กับตัวเอง จากสูตรโบราณสู่อาหารกับข้าวบ้านตึกที่ปลุกความทรงจำกลับคืน บนโต๊ะอาหารจึงไม่ใช่แค่รสชาติ แต่คือความทรงจำที่สืบทอดจากวันวานสู่ปัจจุบันที่อุ่นละมุน เสียงน้ำตกไม่เพียงปลอบใจ แต่สะท้อนเสียงภายในที่เราเคยลืมไปนาน เราไม่ได้มองแค่ผืนนา แต่คือวิถีที่สร้างคน สร้างใจอย่างเรียบง่าย กลิ่นหอมจางของสมุนไพร พาใจเราค่อยๆผ่อนคลาย รอยยิ้มที่ไม่เร่งรีบ ทำให้เรากลับมาสัมผัสความเป็นล้านนาที่อยู่ตรงหน้า เมื่อร่างกายสงบ เสียงภายในเริ่มชัดเจน ธรรมชาติไม่เคยลืมเรา แค่เราต้องกลับไปหา เชียงใหม่ไม่ได้เรียกร้องให้คุณเร่งเดิน แต่เชื้อเชิญให้ได้พัก เพื่อกลับไปเริ่มใหม่อย่างยั่งยืน